ไหว้ครูปีนี้มาในรูปแบบผักสวนครัวครับโรงเรียนของเราครับปีนี้ครับนอกจากข้าวตอกดอกมะเขือแล้วครับยังเชิญชวนให้นักเรียนนำผักสวนครัวมาไหว้ครูด้วยครับหรือใครจะเอาต้นไม้อะไรที่กินได้มาด้วยก็ได้นะครับนั่นไงครับต้นกล้วยมาเป็นต้นเลยครับต้นมะม่วงก็มาครับตะไคร้ก็มาครับผักชีใบเลื่อยก็มีครับไหว้ครูเสร็จแล้วสามารถทำต้มยำอร่อยได้เลยนะครับเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีไหว้ครูแล้วครับก็ให้นักเรียนนำผักสวนครัวหรือว่าต้นไม้ที่นำมาไหว้ครูครับมาลงปลูกครับทุกคนดูตั้งใจมากๆเลยครับนี่ครับฝรั่งไส้แดงก็มีครับทุกคนบอกเลยครับสิ้นปีนี้ครับโอ้โหของกินต้องเต็มสวนโรงเรียนแน่นอนครับนักเรียนทุกคนตั้งใจและใส่ใจมากๆครับแต่ว่าต้นนี้คือต้นอะไรครับเนี่ยโอ้โหครับทุกคนนี่ครับมะพร้าวก็มาครับแทงรากแล้วเรียบร้อยครับมะกรูดก็มีครับนี่ครับไซส์มินิครับกลิ่นหอมมากๆเลยครับข้ามฝั่งมาดูพี่ป.6 กันหน่อยครับวันนี้เตรียมอะไรมาปลูกบ้างครับโอ้โหพี่ป.โตครับไซส์ต้องใหญ่ครับนี่ครับต้นกล้วยครับขามาเป็นกอเลยครับทุกคนนี่ครับต้นมะละกอก็มีครับหลังจากพรวนดินปลูกเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคนก็นำน้ำมารดครับเดี๋ยวตอนมันโตขึ้นผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับโอ้โหครับนี่โดยเฉพาะขนุนต้นนี้ครับเขาช่วยกันปลูกครับเรียนผมนี่ผู้หญิงเป็นคนขุดนะครับส่วนผู้ชายเป็นคนปลูกครับแล้วทุกคนล่ะครับเคยนำผักหรือว่าต้นไม้อะไรมาปลูกที่โรงเรียนบ้างครับ